ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกันขอเสนอ คุยข่าวยามเย็นประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน กรณีนายกสั่งใช้รถทหารขนสินค้าบานปลายหมอชลน่านลั่นเอาผิดนายก หลังสมาพันธ์ขนส่ง ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาล ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ 25 บาทต่อลิตร ต่อมา นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาลั่นแค่สมาพันธ์เดียวมาเรียกร้องจะให้ยอมได้อย่างไร สั่งสแตนบายรถทหารเตรียมเข้า ช่วยขนส่งสินค้า ด้านสมาพันธ์ขนส่ง และคนขับสิบล้อทั้งหลายออกมาท้าทายรถทหารจะมาขนสินค้าลองไปขนอ้อยดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลั่นเตรียมเอาผิดนายกรัฐมนตรีหากทำเรื่องนี้จริงเพราะแบบนี้ผิดพระราชบัญญัติขนส่ง เรื่องนี้ทำท่าบานปลายเมื่อนายกลั่นปากออกไปแล้วจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยกลับก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไร ก่อนเข้าเรื่องราวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบว่าช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นต้องกดติดตามและกดกระดิ่งเท่านั้นถึงจะไม่พลาดการรับฟังรับชม และสามารถเข้าถึงคลิปที่มีอยู่มากกว่า 2,300 คลิปได้ หากไม่กดติดตามหรือไม่กดกระดิ่งท่านอาจจะพลาดและไม่สามารถหาช่องข่าวแห่งนี้ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ในขณะที่ในประเทศไทย สามารถลงสนามต่อสู้ในพื้นที่จริงแต่ในต่างประเทศสิ่งที่เราทำได้คือการสนับสนุนในรูปแบบต่างๆและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงไปสู่ประชาชนเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวไทย การแชร์ข้อมูลไปยังเพื่อนๆที่อยู่ในชนบทในหัวเมืองเพียงวันละ1ครั้งครั้งละ 5-10 คนนี่คือการต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารที่รัฐบาลพยายามปิดหูปิดตาประชาชน ขอให้ท่านร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสารครั้งนี้ และแล้ววิวาทะ หากรถขนส่งรถ10 ล้อหยุดวิ่งใช้รถทหารวิ่งแทน ก็บานปลาย หลังจากที่สมาคมรถขนส่ง ท้าทายว่าให้เอารถทหารมาวิ่งแทนเลย จะไปได้สักกี่น้ำ เรื่องราวนี้กลับบานปลายมากขึ้นเมื่อมีเรื่องของกฎหมายพระราชบัญญัติขนส่ง ว่าหากทำดังนั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียน เป็นการผิดพระราชบัญญัติขนส่ง ซึ่งในแง่ของการขนส่ง ต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างมากกว่าการขับรถ ไม่ว่าจะเป็น คนขับรถบรรทุกขนส่งต้องมีใบอนุญาต เรื่องของการรับประกันสินค้าเรื่องของคุณสมบัติของรถ เรื่องนี้นายแพทย์ชลน่านสินแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลั่นจะเอาผิด หากนำรถทหารมาใช้ขนส่งแทนรถบรรทุก และเรื่องราวนี้ โพสต์ทูเดย์ได้นำเสนอข่าวนี้นานๆทีจะนำเสนอจากแหล่งข่าวอย่างโพสต์ทูเดย์ฮ่าฮ่าฮ่า หมอชลน่านลั่นจะเอาผิดนายกหากนำรถทหารมาใช้ขนส่งแทนรถบรรทุกเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 เวลา 16:36 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยชี้ไอเดียบิ๊กตู่ใช้รถทหารวิ่งแทนรถบรรทุกแก้ปัญหาน้ำมันแพงผิดกฎหมายขนส่งรั่นจะยื่นปปช.เอาผิด นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงที่รัฐสภาต่อกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมมีแนวคิดใช้รถบรรทุกของกองทัพขนส่งสินค้าแทนรถบรรทุกที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาราคาน้ำมันดีเซลขึ้นราคา และขู่จะหยุดวิ่งว่าหากนายกทำจริงตนจะยื่นเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพิจารณาเพราะเป็นการกระทำที่จงใจทำผิดต่อหน้าที่และทำผิดตามพระราชบัญญัติขนส่งทางบก หากพลเอกประยุทธ์พูดโดยไม่รู้ขอวิงวอนว่าอย่าทำ รัฐบาลควรเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อแก้ปัญหาจะเหมาะสมกว่า เหมือนสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกที่เคยทำมาแล้ว การแก้ปัญหาอะไรควรมาจากมันสมองหน่อยผมรู้สึกเสียใจกับแนวคิดของพลเอกประยุทธ์เพราะนอกจากไม่ใส่ใจแล้วยังเหยียดหยามด้วยการระบุว่าเพียงแค่สมาพันธ์เดียวเท่านั้นอีกทั้งยังด้อยค่าด้วยการแก้ปัญหาแบบไม่ง้อจะเรียกใช้รถทหารมาใช้แทนความคิดแบบนี้เหมือนการยั่วยุให้สมาพันธ์ต้องเพิ่มมาตรการกดดันนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วแถลง นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วยังแถลงต่อว่าการแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพง ควรลดภาษีน้ำมันสรรพสามิตควรส่งเสริมไบโอดีเซล โดยพิจารณาความเหมาะสมเพราะขณะนี้รัฐบาลประกันราคาอยู่ที่ 4 บาทแต่ผู้ผลิตน้ำมันได้ราคาอยู่ที่ 10 บาทส่วนกองทุนน้ำมันที่สามารถพิจารณานำมาช่วยเหลือประชาชนได้แน่นอนขณะนี้รัฐบาลกำลังแก้ไขที่ปลายเหตุด้วยการตรึงราคาไว้ที่ 30 บาทและนำกองทุนน้ำมันมาชดเชยซึ่งเป็นการถมที่ไม่มีวันเต็ม เรื่องนี้ดูทำท่าจะบานปลาย และกลายเป็นหัวข้อข่าวที่มีการพูดคุยกันในวันนี้ และเรื่องนี้ นักข่าวก็ไปถามลุงป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณทันทีว่าคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร วาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารโพสต์ว่าเดอะป้อมออกตัวเดอะตู่สั่งรถ เตรียมรถบรรทุกทหารวิ่งขนส่งสินค้าแก้เผ็ดรถบรรทุกหยุดวิ่งเตรียมไว้เฉยๆไม่รู้ขัดกฎหมายหรือเปล่าแต่เราต้องช่วยประชาชนก่อน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีกลาโหมให้เตรียมรถบรรทุก รถทหารมาช่วยขนส่งที่ทำท่าว่าจะมีการหยุดประท้วงหยุดวิ่งจนถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าเตรียมการไว้แต่ไม่ได้นำมาขน ถ้าเขาหยุดก็ต้องช่วยประชาชนและผู้ประกอบการ เมื่อถามถึงกรณีที่ฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตว่าการดำเนินการนี้อาจขัดข้อกฎหมาย พลเอกประวิตรบอกว่าไม่รู้ขัดหรือไม่ขัดแต่เราต้องช่วยประชาชนก่อน เมื่อย้ำถามว่าประเด็นนี้เป็นกระแสที่โจมตีนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรกล่าวว่านายกคิดแล้วถึงทำเอาลองไปฟังนะครับว่า ลุงป้อมพูดเรื่องนี้อย่างไร ไปฟังเสียงลุงป้อมที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเช้าวันนี้ นั่นคือเรื่องราวที่ลุงป้อม ออกมายืนยันว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ผิดไม่รู้ไม่รู้ เป็นการโยนออกให้พ้นตัวเรียบร้อยแล้ว
ก็เตรียมการไว้เตรียมการไว้ เตรียมการ ยังไม่ได้ขนเตรียมการไว้ถ้าเขาหยุดก็จำเป็นต้องช่วยประชาชน ช่วยผู้ประกอบการ
มีการ
นะ
ฝ่ายค้านบอกว่าจะขัดต่อกฎหมายหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่า
เราก็ไม่รู้ว่าขัดหรือไม่ขัดก็ต้องช่วยประชาชนไว้ก่อนนะ
กังวลไหมคะจะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์โจมตีท่านนายกแบบนี้ค่ะ
นายกต้องคิดแล้วนะถึงทำ
และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าการบริหารประเทศง่ายนิดเดียวเพราะคนบางคนเคยพูดอย่างนั้น การบริหารประเทศมันซับซ้อนมีหลายมิติหลายมุม คนที่เคยเป็นทหารเป็นการใช้อำนาจบังคับบัญชา แต่ไม่ได้ใช้ความคิดที่ซับซ้อนในเชิงที่มันซับซ้อนทางสังคมทางเศรษฐกิจมาประกอบการพิจารณาการแก้ไขปัญหาก็เห็นได้จากวิธีการที่ใช้กำปั้นทุบดินแบบนี้แล้วถึงนาทีนี้จะทำอย่างไรในเมื่อลั่นวาจาออกไปแล้ว และทางสมาคมรถขนส่งก็ยืนยันว่าหากวันที่1 ธันวาคมนี้ไม่มีการแก้ไขปัญหา รัฐมนตรีพลังงานต้องลาออก นอกจากนั้นจะเริ่มใช้มาตรการกดดันเป็นต้นว่าเติมน้ำมัน 20 ลิตรถึงที่ไหนจอดที่นั่นแบบนี้เป็นต้น เรื่องนี้อย่ากระพริบตาจับตาดูทีเดียวว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไป คลิปนี้เป็นการคุยข่าวยามเย็น มาฝาก ไม่ให้คิดถึงกันมากเกินไปแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ 1,800 คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่จะสู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
ร อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคน
ร
ออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยาก คน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ